เก้าโมงเรามาถึงแล้ว Tateyama
โอ้ ขวาเลยอุ้ยเนี่ยเส้นทางสวรรค์ โอ้ยนี่ดูนี่ พี่กินมา
สรุปมึงตดจริงเหรอ
ตดจริงสองต่อสองแต่สองจุดเอง ไม่เห็นมีใครได้ยินเลย กูสาเนียน หลังจากที่ออกมา สี่สิบนาทีครับแผ่นดินไหว
แบบแบบ
เขาบอกว่าของเราเนี่ย ห้าจุดห้า
สถานไปถึง
แสดงว่า อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขารู้ รอดไม่รอดจะล่วงจะรอดหรือจะล่วง ดูหน้าไว้ก่อน ดูหน้าไว้ก่อน
ดูหน้าไว้นะคะ
น่าจะซีด โอ้โห เย็นวะ เยอะ ตีห้าครับ จริงๆเขาสว่างกันตั้งแต่ตีสี่แล้วนะ ไม่มีคนเลยครับ นี่ สว่าง จริงๆเมืองมันเล็กๆนะมันมีไม่กี่โรงแรมอะ สภาพนักเดินทาง เย็นอะ Good morning ครับผม
Morning ค่ะ
มึงใส่ฮีทเทคปะเนี่ย
ไม่ใส่
แล้วมึงข้างในมึงมี
เสื้อยืดเฉย
มีข้างนอกอีกไหม
มีสองชั้น
แล้วมีอะไรอีกไหม
อ๋อไม่มี
หมดละ
นี่นี่มีแค่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตกัน
หนาวกว่าที่คิดว่ะ กี่องศาเนี่ย นอนเป็นไงบ้างครับ
สบาย
ตอนนี้เวลาตีห้าครึ่ง
สว่างมาก
สว่างนะ เออ ทุกคนก็ได้ซื้อเสบียงนะครับคนละนิดคนละหน่อยไม่มีคนเลย มือเงียบมาก ใครมันจะไปดู พร้อมเราอะ กำแพงน้ำแข็งนะฮะ ก็หวังว่าวันนี้ฝนจะไม่ตก ท้องฟ้าเปิด
เออเมื่อกี้ดูบอกว่า sunny เก้าโมงถึงเย็น
เออ มีลุ้นมีลุ้น
เออ
เมื่อวานก็
ก็เย็นอยู่
เมื่อวานก็หกโมง
อากาศเย็นอยู่ครับ เป็นไงครับนอนสบายไหม
นอนอิ่มครับ
นอนอิ่มนอนกับใครอะ
นอนกับใครก็ไม่รู้
เออ เดี๋ยวขึ้นรถไฟไปครับก็รอดูโจ
ขึ้นแบบเลย ดูกานะ
เยอะ
โตเกียวไม่ใช่โอซาก้าแล้วกัน
นี่มันเป็นบัตรไป
เมือง
ที่โอกิซาวะนะครับ
ซ้อน
ก่อนที่เราจะเดินทางต่อไปที่
นี่หนึ่ง
Tateyama
ใช่อันนี้คือศูนย์เขาเหรอ
ภาษาญี่ปุ่นล้วน
Tateyama ครับ
ไม่ใช่นี่คือศูนย์ เราออกเดินทางจากโทยาม่า ไป Tateyama
อืม
ไปสิ้นสุดที่โอกิซาวะ
อ่าจบเลยได้
อืมแล้วโอกินาวาอยู่ไหน
โอกินาวาจะเป็นชานเขาครับ ชานเทือกเขา
ไม่ใช่ละ โอกินาวาเป็นเกาะ
แหม พูดไปเรื่อยเลยหน่อย
ตอนนี้มีแต่โอนิกิริ
เตรียมพร้อมมาแค่ไหนวันนี้
หนาวมาก
หนาวมาก
เออตอนนี้มาลุ้น
ใส่มากี่ชั้น
มาลุ้นกันว่าสองชั้นจะเอาอยู่ไหม
อืม
เออ นี่กี่ชั้น
มีกี่ชั้นเดียว
สองชั้น
สองชั้นครับ
เออสองชั้น นี่กี่ชั้น
กูก็
สามหรอ
สามชั้นว่ะ
สี่ สี่ข้างในอ่ะ
สี่ชั้นนะ
เออ
วันนี้กี่ชั้น แตกแตกแตก โน่กี่ชั้นโน่ ไม่ตอบด้วย
สองสอง
ไม่ให้ความร่วมมือ
จริงเหรอหนึ่งเหรอ ก็สำหรับกำแพงน้ำแข็งที่เราจะไปเนี่ย ก็คือต้องเตรียมตัวนิดนึง
เออใช่ ต้องจอง
แบบว่า จอง แล้วก็เสื้อผ้า
ใช่
อืม เพราะว่ารูทอะมันมีเที่ยวน้อยมาก วันหนึ่งสองเที่ยว สองสามเที่ยว เออ ถ้าเกิดพลาดไปก็คือรอตอนบ่ายอะไรเงี้ย เออ แล้วก็แบบขากลับอีก ก็คือเราแผนว่าเราไปตั้งแต่หกโมงอะ บ่ายสามเลยต้องรีบกลับละ ไม่งั้นเดี๋ยวอีกทีหนึ่งมีรอบสามทุ่มเลย ก็คือหกชั่วโมงอะ แล้วก็อาหารอะไรก็ต้องเตรียมให้พร้อม นี่ เป็นไง
อร่อยหวาน กินเพื่อเพิ่มพลัง
เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวอยู่ด้านบนเนี่ยต่อสู้กับ ความเหน็บหนาวไม่ไหว
อากาศ โอเค หลังจากที่ออกมา สี่สิบ นาทีเนาะแผ่นดินไหว
แมปแมปต้องตอนได้ไหม
เขาบอกว่าของเราเนี่ย ห้าจุดห้า
สูงที่สุด
ก็คืออยู่ใกล้แนว
โอ้ห้าจุดแปดแล้ว
เออ ห้าจุดแปดเนาะเออจริงด้วย
ห้าจุดเก้าแล้วนะรายงานล่าสุด
อืม
อือหือ
เขาของเราอยู่ใกล้เนาะ อิชิกาวะ ตอนนี้
อืม
รถไฟก็เลยไม่ออก เป็นไง สภาพ
เราอยู่ไกลมาก
ตรงไหนเราอยู่ตรงไหน
เราอยู่ตรงนี้ โทยามะ
แล้วเห็นเหตุการณ์
เหตุเกิดตรงริมสุดนี่
ตรงทะเลเนาะ
วิกฤตเลยเนี่ย
แดง ชัด นี่เราดูใน Google Map นะ คาบสมุทรโนตะ
สถานไปถึง
ก็แสดงว่า อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขารู้ เจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นเรื่องปกติ
ใช่ครับ
แล้วก็เลยมีวิธีการจัดการ
มีที่ที่รอดสองที่ครับ ก็คือโตเกียว แล้วก็โอซาก้าครับที่รอด
อ่ะ นักท่องเที่ยวไม่รู้เรื่อง
โอซาก้ารอดครับ
ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นรถไฟ รถราง เออ ขึ้นไปข้างบนเป็นกระเช้าเนาะ เออ ซึ่งตรงตรงนี้ก็จะมีเป็นรอบๆ เป็นรอบๆ แล้วก็ให้คนขึ้น อ๋อ เขาบอกว่ามีอุปกรณ์อุปกรณ์พร้อม เสื้อผ้าแต่แต้มซื้ออะไรเพิ่ม
มีอะไรคะ ถุงมือ
เออ
โคตรหนาว
จริง อากาศเย็นเนาะ ไอโน่ไหวเปล่าวะมึงอะ
ชิวๆอากาศบ้านเกิด
เออ เนี่ยเดี๋ยวถ่าย before after
เกิดที่ไหนเกิดในตู้เย็น
เกิดที่ไหน
แม่แตง
เกิดในตู้เย็น
เออ
แม่แตงหนาว
เออ โอเค เดี๋ยวเราไปรอดูว่าจะเป็นยังไงข้างบน รอดไม่รอด จะล่วง จะรอดหรือจะล่วง ดูหน้าไว้ก่อน ดูหน้าไว้ก่อน
ดูหน้าไว้นะคะ
น่าจะซีด เพราะเดี๋ยวมันจะมีรถบัส มารับเราแล้วก็ไปส่งอีกทีหนึ่ง ก็คือขึ้นไหลต่อของเรา ฮะ
นี่เราจะ เราจะขึ้นรถบัสไป Murodo Murodo อยู่ตรง Snow Wall
อ๋อ กำแพงหิมะนะ บัตรบัตร เตรียมบัตรนี่ ผู้โชคดี ผู้ถูกเลือก ให้รอเฉยๆ
ให้ผิดหวัง
ไม่เป็นไรเราจะได้นั่ง
ก็คือไปไปสองคน
นั่งหน้า
เดี๋ยวเราไปกันสองคน
เขาก็ได้เลือกก่อนไง ถูกไหม
สรุปที่นั่งเหลือได้ไปแค่
เอาไปนั่ง
วันนี้
จะหนาวไหม
คิดว่าน่าจะหนาววันนี้เพราะว่า วันนี้อากาศค่อนข้างจะเย็น
อืม หอบแล้วเนี่ยตอนนี้แค่เดินธรรมดา สูงกี่เท่าไหร่
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยเมตรหรือว่าหนึ่งประมาณหนึ่งหนึ่งพันเมตรเดี๋ยวจะขึ้นไปอีก ไต่ขึ้นไปอีก
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริง ไม่ต้องกลัว หายทันแน่นอน
โอ้
ลพบุรี
เอ้ยโอ้ เยอะมาก ปุ๊กปุ๊กเลย โอ้ย ต้องหาเอาแม่มาก่อนลูกอะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ข้างบนแล้ว มาถ่ายวิวกันนะครับ ข้างหลังนี้จริงๆมันจะเป็นเทือกเขาเฮ้ย
เออเท่นั่นน่ะ
เนี่ย
มึงมายืนอยู่นู้นเดี๋ยวกูถ่ายให้
ดูสุดมากเหรอ
เออ
ถึงไหมถึงไหม
ถ้าถ้ายืนตรงตรงนี้ก่อนได้ปะ
ได้ได้
นี่ตรงนี้ก็เป็นหิมะประมาณเลขหลักเดียวอะเห็นว่าแปดองศา
จะได้เมฆ
ลองลื่นมึง นี่ก็สวย นี่ สวยสวย
ไป ถ่ายให้หน่อย
เท่มาก
มันสวยเนาะอืม
ดีมาก ได้ปะ
เออ
นี่ครับ ต้องไปทางนู้นอ่ะ
อยู่บนนู้นเนี่ย
นี่ ครับ
เรียบร้อยมี balance
จริงๆถ้ามีพวกรองเท้า trekking hiking นะ
ทาง hiking เนาะ ขวา ซ้ายดูไม่ค่อยสวย
ขวาเลยอุ้ยเนี่ยเส้นทางสวรรค์
ตรงนี้แหละเออตรงที่ที่เขาเดินมา
โอ้ยนี่ดูนี่ เมื่อกี้นะ
เออ ฟ้าเปิดแบบว่า แสงมอง
นี่ ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมง
มาถึง เก้าโมงเรามาถึงแล้ว Tateyama
โอ้ นี่หมุนรอบหมุน นี่
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ดูละเพราะเมฆเยอะมาก
เออ
แต่ตอนนี้ดูดิ
เนี่ย เริ่มเริ่มละลายหมดเนาะ
ดูดิทุกคน
เห็นแบบเป็นลายวัวลายปลาปลาวาฬเลยภูเขาหิมะแต่แต่แต่พูดถึงว่าพออยู่ตรงนี้แล้วมันก็ไม่ได้หนาวมากนะมันก็เริ่มแบบปรับตัวแล้วอะกลายเป็นว่าแบบตอนนี้ร้อนข้างในเนี่ยเพราะเราใส่
ใช่
Heattech กันนะจริงๆอะเห็นว่าแต่งชิวๆคืออ่าถ้าเป็นคนอื่นเขาก็จัดเต็มใส่ชุดอะไรกันนี่ น้องเนี่ยปั้นเมฆแล้วเนี่ยสแตมหนาวไหม
ไม่หนาวแล้วค่ะ
ไม่หนาวนะร้อน
ไม่มีควันออกอะ
เออ
มีกลิ่นกำมะถัน
เออเหม็นกำมะถันมาก
เออเหม็นกำมะถัน
เหี้ยเป็นตด
ไม่มี
แล้ว
ยังไงอะไรยังไงยังไง
เม้นเนียน เม้นเนียนตดเปล่า
ยังไง
มันไม่ได้เบาเลยนะมึงก็อยู่ไกลกันกูอยู่เนี่ยมันตอนแรกมันแปลด แล้วแปลดแล้วแปลด
สรุปมึงตดจริงเหรอ
ตดจริง ตดสองแต่สองจึกเอง สองจึกเอง
ตดแบบเหี้ย
เนียนตด
สิบวิอ่ะ
มา
แปลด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 แบบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย กูมีในวิดีโอกูอยู่มั้ยเนี่ยเสียงตดมึงอะ กูไม่แน่ใจขึ้นไหน
ตรงนี้เขาก็ อะไรวะนี่
ลงไปนี่ดำพอดีอะมึง
เออ ดีกันแดดนั่นน่ะ ไม่เห็นมีใครได้ยินเลย กูสาเนียน เนียนปะเนียนปะ
น่าเกลียดที่สุดเลยค่ะ
กูสาเนียนเด้อจังหวะคนเผลอไม่มีรู้ทำอะไร มึงเหมือนแบบอันนี้เลยอะ ผู้ประสบภัย
นี่หาว่า
อ่าดูหน่อย
ดูคลิปก่อน
หาว่ากูโกหก
ตอนแรกกูนึกว่า
กูเนียนสุดๆแล้ว
เลอเหรอ
ตดไปซะ
กูตด พี่แมนพี่แมนถ่ายไหม
กูอุตส่าห์เนียนๆ
กูกำลังถ่ายเยี่ยมกำลังสวยเลยอยู่เริ่มขึ้นมากำลังสวยเลย
ถ่าย ถ่ายไหม
สักแป๊บแม่งเหม็นกรรมฐานด้วยกัน
เหม็นจริง
สรุปเหม็นตดเบนหรือเหม็นกำมะถัน
กรรมฐาน
หนดเยี่ยมเป็น
นี่เราอยู่ในเวิร์ง ข้างในกูร้อนเนี่ยตอนเนี้ย เป็นไง ชอบไหมวิว
ดี
เออคุ้มค่ากับการแบกเลนมาละมึงอะ
ขาวจั๊วะ
เออ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย กูใส่แค่สองช็อตเอง ปูดปูดนี่
สองช็อตยาวเลยสัส
แล้วคนอื่นเขารู้เหรอมีแต่มีแต่มึงรู้อยู่คนเดียว
กูยืนห่างมาสองสามเมตรนี่ยังได้ยินเสียงเข้ากล่องอ่ะ
คือ
แห้งไวจัง
ตอนเนี้ยเกิดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยก็คือเมมเต็ม เมมกล้องเต็มกล้องออสโมขนาดเอาออกไปแล้วนะ
มาไปไหน
เออ ก็เดี๋ยว หลังจากนี้ไปก็จะเป็นเวอร์ชันมือถือนะครับผม
เอาคลิปกูไปด้วยนะสิบวิอ่ะ
ฮะ off scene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 
ไอ้ห่าจริง
เป็น end credit
ใครจะคิดว่ามึงกล้า
เสียงนกเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเสียงนก
เสียงนก
ครู
แล้วตดแบบตด
ครู ครูนี่
ไม่ได้แอบด้วย ตั้งใจ
จัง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 
กูเนียนแล้วกูนึกว่าไม่มีใครสนใจ
ล็อตแรกออกไปยังไม่หมดล็อตสองนี่ต่อ
จะมาถ่ายวอลนะ กำแพงหิมะ จริงๆเราถ่ายข้างบนมาส่วนหนึ่งละแล้วก็แต่ว่าตรงเนี้ย เอ่อหมอกมันลงแล้ว มองไม่เห็นเลยเห็นไหม เออตอนนี้รถ ที่ผ่ากำแพง ที่สองคันเออเนี่ยตอนเนี้ยอย่างเงี้ยเต็มหมดแล้วอดแล้วไม่สวยละ
ใครมาผิดเวลานี่จบ
เออ แต้มบุญแต้มบุญ
แต้มบุญ
คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะ ก็จริงๆถ้าใส่ Heattech อะข้างในอะมันก็เอาอยู่นะ
เอาอยู่
ไม่ใช่ว่าเอาไม่อยู่
ทั้งเกงทั้งเสื้อจบแล้ว
ใช่
แล้วก็ใส่แบบสเวตเตอร์ก็ได้
ใช่ เพราะอย่างเราก็ใส่สเวตเตอร์เนาะไม่ได้เป็นแบบหนาวอาชีพเท่าไหร่
หรือถ้ากลัวจริงๆก็กันลม
อ่ากันลมอีกสักตัวหนึ่งก็ได้
ตัวเดียว ไม่ก็รอเขาถอดแถวนี้
ขาวหมด โอเค เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วก็กลับอะ หลังจากที่เรานั่งรถอุโมงค์มานะครับ แล้วก็ไปดูกระเช้ามา เราก็มาอยู่ตรงนี้ ก็เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งนะครับ ที่จะมี บอกว่าแต่ละที่มันสูงที่ไหน เท่าไหร่ นะ แล้วก็เทือกเขานี่มันใหญ่จริงๆนะ นี่ สูงมาก ถ้าเกิด ไม่มีเมฆนี้ก็ถือว่าโอเคนะ หลังจากเดินลงรถรางแล้วนะครับ ก็มาที่เขื่อนเขื่อน นี่ก็เหมือนกับเป็นใต้ดินอะ อยู่นั้น เพราะเขื่อนก็กักเก็บน้ำ เอาพลายทัวร์
กลับทางนี้เลย
ทันทัน
วันนี้
ทันดิ
วันดี เย็นจัง
นะครับนี่เป็นประวัติ เป็นแบบ mini exhibition นะครับ ใช้จอ แอล อี ดี แล้วก็ภาพ นี่
รู้ไหมว่าเขาโบก
ใช้เวลาสร้างสามสิบหกเดือน เก้าวัน
รู้ไหมว่าเขาโบกทำไม
ฮะ
โบกเนี่ยโบกทำไม
โอ้ทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
วัวไปวะ
นี่ ถามกันไปถามกันมาอู้ไปเลย
ประโยชน์คืออะไร เรากินข้าวเย็นที่ไหนดีครับ
เฮ้ยแมว มันขัด
เนี่ยทำไมเราไม่เห็นน้ำพุ่งอย่างเงี้ย
ฮะ
น้ำพุ่ง
ห้ามเหนื่อยห้ามเหนื่อยห้ามเหนื่อย ห้ามเหนื่อย
เนี่ย ที่เดียวกันมั่วนะ
ไม่เหนื่อย
กิน
เออ ฮันเน่สุดยอดมากเลยนะเรานี่
กำลังดีครับ ดีที่ไม่ตาย
รถมาแล้วครับ ไหนดูตั๋ว เฮ้ยนี่มัน
ฝรั่งชิ้นใหญ่
price นี่แบบเบลเยียมป่ะ
นี่เป็นนี่ไงมันอินเตอร์
อ่า
หลังมอ หลังมอชอ
นี่ใหญ่ว่ะ เป็นไง
เหมือนแอปเปิลทอดเลย
อืมแอปเปิ้ลเลมอน
น้ำแอปเปิ้ล
นี่
อืมเหมือนแอปเปิล
ซานโตรี่ต้องเข้าแล้ว
อืม
เอาเลยป่ะ
tie-in tie-in
อ่ะ
อะไร
อืม
มีขายข้างบนอ่ะ
อร่อย ถึงแล้วครับผม นี่ อากาศดี
อากาศดีครับ หลับเต็มอิ่มครับ พร้อมลุยต่อ
นาโนโคมาชิ
พร้อมลุยต่ออีกหนึ่งสาย
นี่ นี่ คุ้มไหมคุ้ม
คุ้มมาก วันนี้น่าจะได้รูป
ชอบชอบตอนไหนสุด
ชอบตอนที่
ชอบตอนไหนครับวันนี้
เข้าตรงไหนวะ อันนั้นแหละ
ฟ้าเปิด
ขาเปิด
เออ ทุกคนจะชอบฟ้าเปิด กูก็ชอบฟ้าเปิด เพราะว่าจริงๆพอฟ้าเปิดเสร็จแล้วแม่ง ตอนหมอกมันมาตอนที่ มันเริ่มปิดอีกแล้วอะแบบไม่เห็นอะไรเลย
หนักจริงอันนั้นน่ะ
อันนั้นอะคือแบบโคตรหนัก
まもなくさんばん線に列車が参ります。危ないですから黄色い線まで下がってお待ちください。
ท้ายขบวนพอดี สุดท้ายละ
อืม
เที่ยวสุดท้ายละ
อืม ยี่สิบนาที
โอเค ก็หลังจากที่ชิงฉักทัวร์มา ประมาณสองชั่วโมง
ใช่
เข้าถึงเวลาแล้ว โอเค เราก็กลับมาที่โทยามะ
ใช่
เรียบร้อยแล้ว เนาะหลังจากที่เดินทางวันนี้ไปตั้งแต่เช้าเนาะตั้งแต่ตีห้า เออ แล้วก็ขึ้นรถทัวร์ขึ้นรถไฟ
เอา
ขึ้นกระเช้า
รถราง
รถรางมาครบ เนาะแล้วก็ตอนสุดท้ายก็เดินกลับเดินทางกลับตั้งแต่บ่ายสองอ่ะจนเพิ่งตอนนี้หกโมงเนี่ยเพิ่งกลับมาถึงโทยามะอีกครั้งหนึ่งก็หลังจากวันนี้ก็จบทริปของเราเรียบร้อย
ครับ
เนาะก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะไป นะ
อามิโคจิ
อามิโคจิเนาะไปดูธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งอ๋อส่วนเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งอีโน่สแตมฮอเนี่ยก็จะไปรอพวกเราที่โอซาก้าก็เดี๋ยวยังไงมีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวเราถ่ายไปให้ดูอีกทีก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรก็พูดคุยคอมเมนต์ได้เผื่อได้แลกเปลี่ยนกันเนาะแล้วพอดีเราก็เคยไปครั้งแรกป่ะมิโคจิ
ใช่
เออพวกเราก็ไปครั้งแรกก็เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงครับยังไงก็ขอบคุณมากๆครับผม